กลับมาที่ระนองกันดีกว่านะคะเมื่อวานนี้
ไปไหน ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าหลายๆคน
มาก ติดตามกันยาวๆเลยนะ เรื่องนี้ไปจนถึงช่วงบ่ายเลยวันนี้ทั้งวันแหละนะคะความคืบหน้า
ทั้งวันค่ะก็ ใช่ค่ะ ก็หลายพื้นที่นะคะ ก็ที่จะลงไปภายในพื้นที่ที่กลุ่มจังหวัดนั้นนะคะ เขาก็จะเตรียมต้อนรับบุคคลสำคัญของเรา
ค่ะ
ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ พร้อมกับคณะรัฐมนตรีที่จะลงพื้นที่ไป แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในหลายๆด้านด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามงานของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่จังหวัดกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองและสตูลค่ะ ซึ่งเป็นการประชุมครม.สัญจรเรียกง่ายๆนะคะ ที่จังหวัดระนอง ก็ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม นะคะ
ค่ะ
ที่จะได้มีการพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆนะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ นายเศรษฐาทวีสิน แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ พร้อมกับคณะนั้นก็ออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหก ที่ดอนเมืองกรุงเทพนะคะ แล้วก็เดินทางไปยังท่าอากาศยานระนอง จังหวัดระนองเพื่อที่จะตรวจราชการกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันอย่างที่กล่าวไปก็มีทั้งกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองและสตูล ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของท่องเที่ยวหลากหลายเรื่องราว แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องในพื้นที่นั้นก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ก็มีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลาย
แรงงาน
ราย
ด้วยนะคะ
แรงงานด้วยค่ะ ก็ต้องติดตามการเรื่องของโครงการสำคัญของรัฐในหลายมิติค่ะ ซึ่งท่านก็จะเป็นประธานการประชุมอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ขอย้ำนะคะว่าเป็นครั้งที่หนึ่ง
ใช
ประจำปี
่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนะคะ บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นครั้งที่หนึ่ง เพราะว่าครม.สัญจรไปแล้ว เมื่อ
เมื่อปลายปี
ปลายปี คือเราจะ
ค่ะอันนั้นหนองบัวลำพูเป็นของปีที่แล้วอันนี้ปีใหม่เพิ่งเริ่มมกรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาจะนับในเรื่องของปีปฏิทิน
ค่ะ
นะคะ ก็ถือได้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ ลงพื้นที่ไปที่ระนองครั้งนี้ ท่านบอกว่า มีเป้าหมายในการตรวจราชการที่สำคัญหลายมิติด้วยกัน มีทั้งเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของภาคการประมง การติดตามความคืบหน้าโครงการสำคัญของรัฐบาล การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนั่นไงคะ ทุกอย่างต้องไปติดตาม โดย เอ่อ เมื่อวานนี้ท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่โครงการปรับปรุงท่าเรือระนองเกาะสอง
ค่ะ
และก็ติดตามมีการพูดคุยประเด็นเรื่องของการค้าผ่านแดน เรื่องของแรงงานข้ามชาติข้ามชาติ แล้วก็รับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เห็นว่ามีพี่น้องประชาชนมาให้การต้อนรับ แล้วก็มา อ่า พูดคุยโอ้อย่างใกล้ชิดเลยมีการขอจับมือด้วยนะ
อ่า
เท่า เท่าที่
ท่านนายกลงพื้นที่ทั้งที <laughs>
ใช่มีขอจับมือแล้วก็อยากจะเห็นท่านนายกอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นภาพที่ประทับใจส่วนหนึ่งค่ะ และจากนั้นค่ะท่านก็ได้ไปติดตามความคืบหน้าของโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามัน หรือว่าแลนบริดจ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติแหลมสน อำเภอกะเปอร์ค่ะ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อสองท่าเรือ จะเป็นท่าเรืออันดามันและอ่าวไทย และก็จะเยี่ยมชมเรื่องของการบริหารจัดการบ่อน้ำแร่ร้อน รักษาวาริน
รักษาวาริน
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์สำคัญของที่นี่เลยนะคะ ใครที่ไปก็จะอยากจะไปดูเรื่องของ อ่า บ่อน้ำแร่น้ำร้อนกัน อันนี้นักท่องเที่ยวชอบมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนะคะ สร้างรายได้ให้กับชุมชน รวมไปถึงเรื่องของการผลักดันให้จังหวัดระนองนั้น สู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพชั้นนำของโลกด้วยค่ะ อ่าค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ท่านก็
อันนั้นคือเมื่อวานนะคะว่าท่านไปไหนกันมาบ้าง
เมื่อวานนะคะ เป็น เป็นไฮไลท์เล็กน้อยเท่านั้นที่เราหยิบย่กมาพูดคุยกัน
ใช ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะรวมไปถึงท่านคณะรัฐมนตรีต่างๆที่ลงพื้นที่ไปเขาก็จะแยกไปดู
ค่ะ
เอ่อ เอ่อ ภารกิจของแต่ละกระทรวงนะคะ
แต่ละกระทรวงใช่ค่ะ และในวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ท่านก็จะเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
นะคะ ณ หอประชุมคอซูเจียง ศูนย์ราชการจังหวัดระนอง ตำบลบางริ้น อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนองนะคะ
ค่ะ
โดยจังหวัดระนองค่ะ เขาก็ได้เตรียมเสนอโครงการปรับปรุงท่าเรือระนองเกาะสองนะคะ เพื่อการท่องเที่ยวและสัญจร ซึ่งเป็นโครงการปรับปรุงทางเข้าท่าเรือและปรับปรุงอาคารผู้โดยสารนะคะ เนื่องจากท่าเรือดังกล่าวเนี่ยเป็นท่าเรือข้ามฟากระหว่างจังหวัดระนองกับเกาะสองนะคะ จังหวัดเกาะสองของประเทศเมียนมาค่ะ รวมทั้งเตรียมเสนอโครงการก่อสร้างถนนเพชรเกษมนะคะ
ค่ะ
เป็นทางหลวงหมายเลขสี่ค่ะ จากจังหวัดระนองไปถึงจังหวัดพังงาค่ะ และรวมถึงยังมีโครงการก่อสร้างถนนสายราชกรูดนะคะ หลังสวนเป็นทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ ขยายถนนเป็นสี่ช่องจราจรนะคะ จากอำเภอเมืองระนองไปยังจังหวัดพังงาเพื่อเข้าสู่จังหวัดระนองนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เขาก็จะมีการเสนอโครงการปรับปรุงฟื้นฟูพื้นที่ฝังกลบขยะมูลฝอยค่ะ โครงการก่อสร้างเขื่อนคลองบางใหญ่โครงการเสาอัจฉริยะและโครงการดิจิทัลวอลเล็ตรูปแบบขยะรีไซเคิลแลกแต้มและเงินดิจิทัล อุ้ยน่าสนใจจังเลยนะคะ
ค่ะ
โครงการนี้ ส่วนจังหวัดตรังนะคะ เขาก็เตรียมโครงการปรับปรุงท่าเรือเป็นท่าเทียบเรือควนตุ้งกูนะคะ และโป๊ะท่าเทียบเรือหาดยาว
ค่ะ
ปรับปรุงถนนทางหลวงนะคะ บ้านช่องหาดเลา และโครงการพัฒนาฟื้นฟูศูนย์เรียนรู้พยูนและสัตว์ทะเลหายากและจังหวัดสตูลก็จะเสนอโครงการปรับปรุงศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบครบวงจรค่ะโครงการท่าเทียบเรือลอยน้ำและโครงการถนนบนคันคลองส่งน้ำรวมถึงโครงการชลประทานด้วยซึ่งการลงพื้นที่ที่จังหวัดระนองในครั้งนี้นะคะคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่ารัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันตามที่กล่าวไปก็คือทั้งกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองแล้วก็สตูลนะคะซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยหลายๆพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ที่แบบว่าติดอันดับโลกกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นทีมถ่ายทำภาพยนตร์อะไรต่างๆก็มาถ่ายทำมาท่องเที่ยวกัน
ก็มา ใช่
ผู้นำระดับโลกนักแสดงฮอลลีวูดต่างๆก็มาซึ่งตรงนั้นแหละค่ะโอ้โหเป็นการพีอาร์
มาเยือนกันหลายหลายท่านแล้ว ใช่ค่ะ
บ้านเรานะคะแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมากๆเลยซึ่งรัฐบาลค่ะก็ได้มีการวางโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกให้เอื้อกับการเดินทางนะคะเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวก็จะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยมีการเร่งลงทุนนะคะโครงการขนาดใหญ่ค่ะเช่นการวางโครงข่ายการคมนาคมการสร้างระบบรางรถไฟที่พาดผ่านเมืองรองนะคะการพัฒนาสนามบินในภูมิภาคการท่องเที่ยวเมืองรองรวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนสร้างรายได้แล้วก็มีการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นและชุมชนค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบหมายคณะรัฐมนตรีที่ร่วมลงพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะเพื่อให้มีการติดตามดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและก็แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่กันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็น ภาพรวมในวันนี้แล้วก็เมื่อวานที่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ